ลูกที่เก่งเกินพ่อแม่ เวลาเขาร้ายเขาแรงปล่อยเขาไป แต่ถ้าเวลาเขาย้อนกลับมาหา แม่อย่างเราต้องดัดสันดานของเขาให้เปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ ใช้เพียงแค่ว่า เราทิ้งลูกไม่ได้ การร้ายกับลูก ฝึกลูกให้มี ให้เอาประสบการณ์ตัวเองมาปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของตัวเอง มันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนต้องทำถึงแม้จะดูร้ายกับลูก แต่ถ้าเขารับได้และเปลี่ยนแปลงได้ มันก็ดีแก่เขา เพราะฉะนั้นการดัดนิสัยลูก จะมายอมรับเพียงแค่อย่างเดียว เออ มันก็เป็นแบบนี้เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ อืม พอมันถอยหลังกลับมาหาพ่อแม่นะ เออ ก็รับไว้ รับไว้ไม่ผิด แต่เราต้องมีข้อแม้ และต้องพูดคุยเคลียร์ ให้เขายอมรับข้อตกลง นะ เขามีโอกาสได้รับ พ่อแม่นะ ดูแลมาอย่างดีตั้งแต่เล็กจนโต พอปีกกล้าขาแข็งไม่ว่ามีครอบครัวหรือมีอะไรก็ตามนะฮะ ไปแล้วไปไม่รอด ยังต้องย้อนกลับมาอาศัย เราไม่ซ้ำเติมลูก แต่ต้องเอาข้อคิดที่เขาผิดพลาด มาย้ำเตือนให้เขามีสติตื่นรับปรับตัวเอง เพราะประสบการณ์ของเขานั่นแหละจะเป็นครูของเขาให้ดีที่สุด แต่เรายังทำเหมือนเดิมอ่ะลูกเรายังไงก็ลูกเรานะฮะเขาไม่มีวันโต แถมสุดท้ายวันดีคืนดีปึกกล้าขาแข็ง มันก็เหยียบหัวพ่อแม่อีกตามเคย นะ ข้อคิดนี้คือจุดหัวใจสำคัญ พินิจพิจารณาเอาสำหรับแม่ๆ การดึงลูกจาก เข้าให้ถูกทางในเรื่องบางอย่างสำหรับระหว่างพ่อและแม่ เพราะชีวิตส่วนตัวของเขายังไงเราก็ไปก้าวก่ายได้ไม่มากมายนะคะ แต่ถ้าพูดแล้วเตือนแล้วห้ามแล้วไม่ฟัง ย้อนกลับมาก็ต้องซ้ำ ให้มันตื่นและยอมรับนิสัยการกระทำของพ่อแม่ด้วย ไม่ใช่ว่า ให้มองว่าบ้านแม่เป็นของตายไม่ผิด แต่ถ้าเข้ามารอบนี้มันก็ต้องมีกฎเหล็ก เพื่อให้เขาเปลี่ยนนิสัยและยอมรับ ไม่งั้นเราจะข่มลูกลงไม่ได้เลย แม้แต่อย่างเดียว นะคะทุกคน การแข่งกับลูกเพื่อทำให้ลูกยอมรับเรา เออ และเพื่อให้เขาปรับ แม่อย่างเราถ้าทำได้มันก็เป็นความภาคภูมิใจยายจ๋ายังใช้คำว่าภาคภูมิใจกับลูกได้นะ การดึงลูกได้ณขณะนี้มันก็มีได้บ้างเสียบ้างนะ ไม่ได้ทุกอย่าง แต่เราทำแล้วนะ เห็นเขาเปลี่ยนแปลงไป เห็นเขาลุกรับผิดชอบตัวเขาได้มากขึ้น เราก็ภาคภูมิใจนะ อยากเห็นเขา ยืนได้ด้วยขาตัวเองเจริญรุ่งเรือง ก่อนที่เราจะตุยจากโลกนี้ไปอ่ะ อืม แม่ๆทุกคนคิดเห็นเป็นยังไงสำหรับยายจ๋าแบบนี้เลย จริงๆ